บอกแล้วใช่หรอลืมบอกนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำ ยำส้มโอค่ะส้มโอค่ะยำส้มโอของ vietnam นะคะ ยำส้มโอ สูตร vietnam มีอะไรมั่ง มีกุ้ง มีปลาแซลมอนปลาแซลมอนนี่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ใส่เอากุ้งอย่างเดียวก็ได้นะคะพอดีเรามีปลาแซลมอนใส่ไปด้วยค่ะ กุ้งปลาแซลมอน อันนี้คือน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มมะนาว กระเทียม พริก หัวหอมเนาะหัวหอมม่วงเนาะ ใช่ป่ะ น่าจะหัวหอมม่วง และ ใบ อันนี้เขาคนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะผักแห้ว ผักแห้วค่ะ ผักแห้วเอาแต่ใบนะคะ ผักแห้วเอาไป และ ใบสาแหน่ค่ะ ใบสาแหน่ก็เอาแต่ใบนะคะ ก้าง ตามไม่เอานะคะ เอาแต่ใบอย่างเดียว และสำคัญค่ะ มีส้มโอของเราเองค่ะ เราเริ่มแกะส้มโอกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็เริ่มเปิดกันนะคะ นี่กระมังเก็บทิ้ง ก่อนอื่นเราตัดหัวก่อนค่ะ
ไม่ฟังเสียงเบาๆใช่ไหม
ไม่เป็นไรเบิดดังเลย โอ้ยโทษที ไป อันนี้ทิ้งนะคะ แล้วก็ตัด ส้มโอระวังนะคะ เปลือกเดี๋ยวเราก็ต้องใช้นะคะ เราขีดอย่างนี้นะคะ เอาเข้าเรียงแล้วไม่ใช่หรอ อย่างนี้นะคะ
คุณครูค่ะคุณครู คุณครูหนูเรียกคะ คุณครูเอาเล่นสีไหนคะ เขียว
เราก็เอาไป แบ่งก่อนนะ
เอาเล่นไหนอ่ะเอาเล่นสีเขียว
นะคะ เราแบ่งนะ ดูดีๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 7นะคะ เราก็ทำนี้เลย
คุณครูคะ คุณครู
ค่อยๆนะคะ
เล่นไหนอ่ะเล่นนี้เหรอคุณครู เล่นนี้เหรอคุณครู ไม่เห็นแล้วค่ะคุณครูเห็นแต่ตัวดินสอค่ะ
ต้องใช้แรงหน่อย นั่น
พร้อมแล้วค่ะ
เราต้อง อย่าให้เปลือกส้มโอของเราหักนะคะ เดี๋ยวเราต้องใช้เปลือกส้มโอ ไปตกแต่งค่ะ ให้มันสวยงาม
ครูคะวันนี้มีกี่ข้อคะ แต่กี่ข้อคะ 7 ข้อครับ
นั่นเราก็เอามือล่องข้างล่างอะค่ะ เอาไปล่องข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวมันก็ออกค่ะ ไข่ออกแล้ว ไก่ออกแล้ว จิ้มข้างล่าง อีกนิดนึง โอ๊ย ออกแล้วจ้า ต้องมันอย่างนี้นะคะ โหยดีใจได้ออก ค่ะ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะ เอาไว้ก่อน โห สีส้มโอเต็มเลย แล้วเราก็ ตักสีขาวออกหมดเลยค่ะ แล้วก็เราก็ออก เอาเปลือก เริ่มจะเอาเปลือกออก
Recording in progress.
เสร็จแล้วค่ะ เราก็ตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่ง ภาษาไทยนะโมนะ แล้วเรา
คุณครูบอกว่าเรียกสีเขียวมา
เอา ค่ะ เราก็ตัดตรงนี้นะคะ ตัดตรงนี้เอาออก พยายามเวลาเอาออกอ่ะ อย่าให้มันแตกเยอะนะคะ อย่าเม็ดให้มันน้ำมันแตกนะคะ น้ำมันแตกแล้วมันเวลาเรากินแล้วมันไม่ได้ละลายในปากนะคะ มันไม่อร่อย นะคะ แกะเม็ดออกทิ้ง ก็ตัด แกะใส่เลยนะคะ แกะเนื้อใส่ค่ะ
ดำ
เอาเม็ดออกให้หมดเลยนะคะ มีเม็ดแล้วเดี๋ยวกินแล้วมันจะไม่อร่อย ยำส้มโอนี่สำคัญตรงที่แกะส้มโอนี่แหละค่ะ คนเวียดนามส่วนมากเขายำส้มโอเวลาที่แบบว่า ที่บ้านมีไวน์อะไรค่ะ มีไวน์สักอะไรสักอย่างแหละ แล้วเขาจะทำยำส้มโอกัน
มีโบสีดำค่ะ
และตอนนี้เขาก็ยินยมให้ ร้านอาหารแล้วนะ ตอนนี้เขาก็ สมมติร้านอาหารเขาก็ขายกันแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็แกะกัน แกะหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกที ละอย่าลืมเอามีดนะ เอามีดแกะอย่างนี้มันจะง่ายกว่า อย่าเอามือแกะ มือแกะมันแกะยาก
เย่ มีโบสีดำ คนโบสีดำค่ะ มันกูเดียว พันค่ะมันคือ คนเย่เย่เย่อยากตอบอีกจัง โอเค
เราก็ <laughs> พอดีลูกสาวเรียนออนไลน์ค่ะ เสียงดังนิดนึง ช่วงนี้โควิด เรียนที่บ้าน นี่นะคะ แล้วก็แกะไปเรื่อยๆ ให้มันหมด เวลาเราล่องอ่ะ เราก็เอามีดดึงอย่างนี้ ดึงออก นั้นมันจะง่าย นี่ซื้อลูกละ25 บาทนะคะ ล่าสุดที่ขายในตลาดนะ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะซื้อเท่าไหร่
ดำค่ะ
ลูกหมาชื่อดำค่ะลูกแมวชื่อ อยู่ในเรื่องเลย
แป้
นี่นะคะแกะ พยายามแกะให้หมดนะคะ เสียดาย รับรองว่าอาหารนี้แบบ ถูกใจทุกคนค่ะ ถูกใจคนไทยค่ะ จะอร่อยมากสมมติคนไทยเขา ยำ คนเหนือค่ะเขาจะยำแม่แฟนเขาเป็นคนเหนือค่ะจะยำ ใส่น้ำปูค่ะ แค่ใส่น้ำปูอย่างเดียว เดี๋ยวเราให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะนี่คือเสร็จแล้วนะคะ ลูกอย่างนี้นะคะ เอาเปลือกออกหมดเลยเนาะ แล้วก็เอานี้ นี่เรามันมีเปลือกข้างในนี้หน่อยล้างอันนี้ล้างแล้วนะคะ ล้างให้สะอาดหน่อยนะคะ ตัดให้มันเล็กนิดนึง อันไหนมันใหญ่ค่ะตัดให้มันเล็กนิดนึง แบะออกมา ให้เยอะที่สุดนะคะ ระวังหักนะคะอ่ะเสร็จแล้วค่ะอันนี้เราวางไว้ก่อน เรา เลอะเดี๋ยวเราลวก ก่อน เราลวกอันนี้ก่อนนะคะลวกกุ้ง กับปลาแซลมอนก่อนนะ เวลาเรารอน้ำร้อนลวกกุ้งนะคะเราก็เอา แครอทนะคะขูด ให้มันฝอยๆค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะให้มัน มีสีสันก็พอค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดเราก็เริ่มใส่ปลาก่อนนะคะ ลวกปลาก่อน ปลาเราหั่นเป็นลูกเต๋าไม่ต้องลวกนานก็ได้ค่ะ ปลาแซลมอนมันสุกง่ายอยู่แล้วเนาะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วเราก็เอาไปใส่ชามเลยนะคะ มีปลากระพงก็แทนได้นะคะ แต่ว่าอย่าเอาปลาให้มีกลิ่นคาวนะคะ กลิ่นคาว อันนี้เราแบบยำอ่ะ กลิ่นคาวแล้วมันจะไม่อร่อยค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งเลยนะคะ ใส่ปลาหมึก ใส่หมูสามชั้นก็ได้ค่ะ ใครตอนช่วงนี้โควิดเนาะ ไม่ไปตลาดได้ง่ายๆ ก็มีอะไรอยู่ตู้เย็นก็ทำได้นะคะ เราให้เดือดก่อนนะคะ กุ้งก็สุกเสร็จแล้วค่ะ ใส่ได้เลย กุ้งอย่าลืมผ่าหลังนะคะ ไม่งั้นมันจะมีสีดำ เวลาทานแล้ว ทานไม่เต็มใจ เสร็จแล้วนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำน้ำยำนะคะ น้ำยำมี
ยำ
กระเทียมนะคะ กระเทียม5หัว พริกกินเผ็ด เท่าไหร่ก็ใส่ตามคุณเลยนะคะ บางไหนกินเผ็ดก็ใส่เลย เสร็จแล้วก็ตำให้หยาบนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาล2ช้อนนะคะ ใส่น้ำตาล2ช้อนโต๊ะค่ะ ตำต่อค่ะ ตำให้มันเข้ากันนะคะ อาหารนี่ส่งมากร้านอาหาร ที่นิยมกินกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาใส่เลยนะคะ เอาพอให้ ที่มีน้ำนะคะ พอค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ นี่นะคะ ใส่อีกหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่มะนาวนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มะนาวนะคะ มะนาวไม่ต้องบีบเยอะนะคะ เดี๋ยวเราบีบต่างหาก เอาให้น้ำมันเข้มข้นอย่างนี้นะคะ ดูสังเกตนะคะ เอาให้มันข้นเลย เดี๋ยวเราก็ ไปเจียว อันนี้ก่อน เจียวอันนี้นิดนึงค่ะ เจียวหอมนะคะ เจียวหอมนิดนึง ตั้งน้ำมันเลย เราก็ตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ ใส่เลยค่ะ เริ่มเหลืองแล้วเราก็ตัก เราก็ ปิดเตาเลยนะคะ แล้วตักออกมาเลยนะคะ รีบตักออกนะคะ ไม่งั้นมันจะดำค่ะ น้ำมันยังร้อนอยู่ค่ะ นั่นของเราได้แล้ว หอมมากค่ะ ก่อนนะคะ เดี๋ยวร้อนมือ เสร็จค่ะ นี่นะคะทั้งหมดเรามีอะไรบ้างถั่วเมื่อกี้ขอโทษนะคะลืมบอกถั่ว คั่วให้สุกนะคะปลา กุ้ง หัวหอมเจียว หัวหอมเจียวกับ นะมะนาว นี่ผัก นะคะผัก ใบผักแห้ว ใบสาเน่ค่ะกับแครอทตัดฝอยนะคะ เราเริ่มยำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็เตรียมกระมังอันหนึ่งเพื่อที่จะยำนะคะ กระมังสะอาดอันหนึ่งเนาะ ค่ะ เราก็ใส่ กุ้ง เราต้องใส่กุ้งก่อนค่ะของคาวก่อนนะคะเพื่อที่ เราลงน้ำยำอ่ะให้มันเข้าเนื้อค่ะ ให้มันเข้าเนื้อให้มันเข้มข้นค่ะ เวลายำใช้ตะเกียบนะคะ มันจะไม่แตกค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ค่อยๆยำ เสร็จแล้วก็ ใส่ แครอทค่ะ ใส่แครอท ให้น้ำยำให้มันเข้าเนื้อ น้ำโม ให้เข้าเนื้อนะคะ แล้วก็ใส่ผักค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ น้ำยำของเราน้อยเราก็เติมน้ำยำเพิ่มนะคะ เราค่อยๆเติมนะคะอย่าเพิ่งใส่หมดนะ เราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยำหมดนะคะให้มันพอดีกับอาหารของเราที่เต็มไว้อะค่ะ ค่ะเริ่มเข้าเนื้อแล้วเนาะ แล้วก็ บีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวใส่เลย ปลาไหนกินเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวแต่ว่าต้องดูว่า ส้มโอของเราอะเปรี้ยวหรือเปล่าคะพูดถึงว่าส้มโอของเราเปรี้ยวอะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะใส่มะนาวเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวหนักกว่าเดิมค่ะ แต่ว่าส้มโอของเราซีมละมันหวานหวานเปรี้ยวๆเราก็ใส่ประมาณ ลูกครึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่ส้มโอเลยค่ะเวลาใส่ส้มโอ ดึงให้เวลาอันใหญ่ๆอ่ะเราก็ดึงให้มันเล็กๆหน่อยนะคะ แต่อย่าให้มันเล็กมากนะ เวลากินแล้วมันไม่เต็มคำค่ะ นี่นะคะใส่ <laughs> เด็กๆเล่นกันเสียงดังหน่อยนะคะ ใส่กัน นี่นะคะยำส้มโอ ใครยังไม่เคยทานลองทำทานดูนะคะ รับรองว่าอร่อย เวลาของเต็มเยอะนิดนึงแต่ว่า คุ้มแน่นอนค่ะ ทำอร่อยคุ้มแน่นอน เวลาทานแล้วเขาจะละลายในปากเลย นี่นะคะ อย่าแกล้งน้องนะ นี่นะคะใส่หมดค่ะ เราก็ใส่เสร็จก็ ผสมนะคะ เข้ากันนะคะ พยายามเป่ามือ หน่อยนะคะเดี๋ยวมันแตก ยำอันนี้เขาไม่ให้มีน้ำเยอะนะคะ พยายามเป่ามือนิดนึง นี่นะคะ น้ำยำของเราน้อยใช่ไหมเราก็ใส่เพิ่ม เริ่มเข้าเนื้อหมดแล้วนะคะ เราก็ใส่ถั่วเลยค่ะ โรยถั่วเลย ชิมเลยนะคะ นี่ว่าพอดีอย่าง เปรี้ยวมันต้องหวานเปรี้ยวเค็มค่ะ โอเค เปรี้ยวโอเคแหละคือว่าอันนี้มันเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ เราก็เริ่มจัดจานเลยนะคะ เราก็ใส่เลยค่ะ ตักใส่เลย นี่ค่ะ เราก็ใส่หมดเลย เวลาร้านอาหารเขาก็ทำอย่างนี้นะคะ เราก็เอานี่เป็นโซให้รู้ว่า ส้มโอค่ะ ออกไป วันนี้ส้มโอลูกใหญ่มาก ยังเหลือเลย หรือเดี๋ยวเราใส่ซ้ำข้างนอก นะ โอ้โห น่ากินมากเลย นะคะ เราก็เอานี้ลอย เอา หัว เอาที่เมื่อกี้เราเจียวอะค่ะ น่ากินมาก ดูนะคะ ให้ดูใกล้ๆ นะคะ นี่ซ้ำยำส้มโอค่ะ ยำของอส้มโอเวียดนามค่ะ ยังไงใครชอบใครดูคลิปชอบ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีกำลังใจทำคลิปอื่นนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ไปแล้ว